สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี วันนี้มีเครื่องปลูกอ้อยเข้าใหม่นะคะสองตัว ตัวนี้จะเปิดราคาอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ จัดส่งฟรี หนึ่งร้อย กิโลเมตร หากสนใจสามารถโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง นะคะ พร้อมใช้งานทั้งสองตัวเลยนะคะ ล่องคู่นะคะ เปิดราคาอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ จัดส่งฟรี หนึ่งร้อย กิโลเมตร หากสนใจสามารถเข้ามารับชมสินค้าได้ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ สาขาอำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี หรือสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ย้ำนะคะ หากสนใจสามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง นะคะ หรือเข้ามารับชมสินค้าได้ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ สาขาอำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีนะคะ ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ยินดีให้บริการขอบคุณค่ะ